สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของทั้งคนโสดคนที่มีคู่แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีพิจิกครับประจำช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เรามาเริ่มดูกันก่อนดีกว่าว่าชาวราศีพิจิกนะครับ คนโสดนะ คนโสดชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้สถานการณ์รอบตัวคุณเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้คนโสดสนิทก็ดูได้นะครับ เผื่อไว้สำหรับคนที่อาจจะมีคนเข้ามาเร็วๆนี้นะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอไปดูคนที่ คุณจะได้เจอก่อน หรือคนที่เขาจะเข้าหาคุณก่อนนะ ชาวราศีพิจิกนะครับ ที่เป็น คนโสดนะ ว่าเขาเป็นยังไงครับในช่วงนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่แล้วก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งๆจะเริ่มเปิดโอกาสให้เข้ามารู้จักหรือพูดคุยในชีวิตก็ได้นะครับ สำหรับตัวคุณชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดนะครับ ตัวคุณเองคุณต้องการที่จะ สำหรับนะฮะชาวราศีพิจิกที่เป็นคน สำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดนะครับ ตัวคุณเองนะครับ คุณมองหาคนที่ จะเข้ามาแล้วไม่หลอกลวงคุณนะ ให้ความแฟร์ความยุติธรรมกับคุณนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะเปิดเผยตัวคุณนะครับ ต่อคนใกล้ชิดหรือว่าเป็นคนที่สามารถยอมรับในตัวคุณในหลายๆเรื่องได้นะครับ ทีนี้คนที่เขาเข้ามาหาคุณหรือคนที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ เขาเป็นยังไง ตัวเขาเองณเวลานี้นะครับ เขาใช้เวลาอยู่กับทางบ้านทางครอบครัว ให้เวลาความสัมพันธ์กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ สำหรับเรื่องความรักนะครับ เขาเคยเป็นผู้ให้มาก่อน แล้วเขาเป็นผู้ให้ที่ได้รับบาดเจ็บมาด้วย ณ ปัจจุบันนะครับ ถ้าเขาจะต้องการใครสักคนหนึ่งนะครับ หรือเขาได้เจอคุณ เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องขอพิจารณาดูนะครับ และดูว่าคุณจะเป็นคนที่แฟร์กับเขาหรือเปล่านะครับ Justice Justice ขึ้นมานะครับ คุณทั้งสองคนต่างต้องการคนที่เอาใจใส่กันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไม่เอาเปรียบกันมากเกินไปทั้งคู่ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า ฝั่งตัวคุณคนโสดชาวราศีพิจิกคุณจะทำยังไงครับในช่วงนี้นะ ถ้าหากมีใครเข้ามาในช่วงนี้ บอกได้เลยว่าถ้าคุณเปิดตัวไวนะครับ พัฒนาความสัมพันธ์ไว เป่าไวนะครับ จบไวแน่นอนด้วยนะฮะ พูดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วฝั่งของ คนที่เขาจะเข้าหาคุณล่ะครับ เขาจะเป็นยังไงนะ เขาทำยังไง แน่นอนครับ เขาจะเดินทางมาเพื่อให้ได้พบได้เจอคุณ แล้วจะมีการพูดคุยกันเป็นอย่างดี หรือว่าจะมีการสานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี แต่การสานสัมพันธ์ครั้งนี้ฝั่งตัวเขาเองกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเจ็บมานะครับ มันเลยทำให้ครั้งนี้เขาเปลี่ยนนิสัยไปนะครับ กลายเป็นว่าเขาอาจจะกลายเป็นเป็นคนที่เจ้าชู้ซะเองก็ได้นะ ในรอบนี้นะ ถ้ายังไงเจอใครถูกใจคนโสดชาวราศีพิจิก อย่าเพิ่งปล่อยตัวปล่อยใจ อย่าเพิ่งผลีผลามนะครับ ใช้เวลาตรวจดูสังเกตกันสักนิดนะ จะได้ไม่พลาดไม่เสียใจนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะครับ สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกครับ สถานการณ์รอบตัวคุณในเดือนนี้นะเป็นยังไงครับ สำหรับชาวราศีพิจิกนะ หลายๆคนนะครับ ค่อนข้างที่จะยุ่งพอสมควรนะครับ แต่คุณก็ยังต้องการนะครับที่จะปลีกเวลาหาเวลามาให้กับครอบครัวคุณ กับคนรักของคุณอยู่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วคนที่คุณรักหรือ คู่ครองของคุณนะครับ สามีภรรยาคุณแฟนของคุณเป็นยังไงครับ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนนี้คู่ของคุณชาวราศีพิจิกนะครับ ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่คอย support คอยรอคุณอยู่เสมอ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการที่จะเจียดเวลาหรือปันเวลามาหากันสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่บ้านเดียวกันบอกเลยว่างานจะเป็นอุปสรรคในการกีดกันคุณจากกันนะครับ คุณต้องหาเวลาบริหารนะครับ งานตรงนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วทุกอย่างมันถึงจะโฟลว์ไปได้อย่างราบรื่นในเรื่องของความสัมพันธ์ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วชาวราศีพิจิกที่มีคู่นะ ตัวคุณจะทำอย่างไรนะครับ ไปกันค่อนข้างไวเนื่องจากอ่านค่อนข้างง่ายนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกเองที่มีคู่ตัวคุณเองนะครับ คุณค่อนข้างจะมีความเครียดสูง บางทีคุณอยากจะหันหลังให้กับคู่ครองของคุณไปก่อน เพราะว่าคุณไม่อยากจะเอาความกดดันของคุณนะครับ เข้ามานะครับ ให้มันเป็นเรื่องของการที่จะต้องแบบ อ่า เป็นเรื่องที่จะต้อง <tsk> บาดหมางกันนะฮะ หรือว่าไม่ ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าไง คุยกันไม่ติดคุยกันไม่ลง ลักษณะนั้นมากกว่านะครับ คราวนี้คู่ของคุณเขาทำไงฮะ เขาเองก็เครียดครับ พยายามนะ พยายามมากๆเลยในการที่จะเข้าหาคุณนะ มันเหมือน อ่า ฝั่งเขาอะ เขา เรียกว่าเกือบและอีกนิดหนึ่งเขาจะไล่ตามคุณ หรือจริงๆบางคนน่ะ บางคู่ณเวลาเนี้ย คู่ของคุณน่ะเริ่มไล่ตามคุณแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าตัวคุณเองคุณเนี่ยยังหนีงานไม่ออก ปลีกงานไม่ได้ หรือว่ายังจัดสรรเวลาไม่ลงตัวนะครับ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะ สำหรับคนที่มีงานยุ่งหรือว่ามีงานรัดตัวนะครับ หรือว่าไม่สามารถปฏิเสธงานที่ทำอยู่ได้นะครับ จะด้วยเรื่องค่าครองชีพหรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ก็ทำให้เบียดบังเรื่องของเวลาครอบครัว คราวนี้ Mechanic สิบนะครับ อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกที่มีคู่ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้งานหนักนะ แล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเวลามากเวลาน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาคุยกันนะครับ แนะนำว่าอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะ ใช้เหตุผลใช้อะไรต่างๆที่เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นจริงนะครับ มาคุยกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมีเรื่องบาดหมางใจกัน จะได้ไม่มีการปล่อยอารมณ์เพื่อไปทำอะไรให้มันบาดหมางกันนะ Strength กับ Strength นะ จะได้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจน สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ ตัวคุณครับ สถานการณ์รอบตัวคุณในเรื่องความสัมพันธ์เป็นยังไงฮะ ในเดือนเมษายนนี้นะ แล้ว คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณล่ะครับ เขาเป็นยังไงนะ สถานการณ์รอบตัวเขาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ เดือนนี้เขาดื้อกับคุณแหละ เขางัดคุณด้วยนะ มีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาเสียความรู้สึกเกี่ยวกับตัวคุณแล้วเขา ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจ ว่า ถ้าเขาจะกลับไปเป็นโสด เขาก็รับได้นะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ทำอย่างนั้นหรอกเพราะว่าตัวเขาเขายังต้องการใครบางคนนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ย มีพลังงานพลังใจในชีวิตนะครับแล้วตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นไทม์ไลน์ในชีวิตเขาไปแล้วคราวนี้เรามาดูกันนะฝั่งตัวคุณเนี่ย ชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนตัวคุณครับคุณพยายามที่จะแฟร์กับเขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขานะครับแต่ตัวคุณเองบางทีคุณก็ยังติดที่ว่ามีความผมไม่อยากใช้คำว่าอีโก้นะเพราะอีโก้มันเป็นเรื่องของอ่าเขาเรียกว่ากระบวนการ การคิดก่อนแสดงออกนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวคุณชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยบางคนยังมีความมั่นใจในตัวเองนะครับว่าตัวเองจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เหนือกว่าได้นะครับบางคน ผมใช้คำว่าบางคนนะเพราะชาวราศีพิจิกเป็นราศีหนึ่งที่ค่อนข้างเสน่ห์แรงนะครับบางคนมีคนเข้าหามีคนคุยมีคนที่ยังเคลียร์ไม่จบอยู่ณเวลานี้และคุณคิดว่าคุมเกมอยู่คุมสถานการณ์ได้นะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วนะฮะ ตัวคุณนะฮะจะเลือกทำยังไงนะชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ ตัวคุณนะครับ ตัวคุณเองทำอะไรค่อนข้างตัดสินใจเร็วคิดทำอะไรค่อนข้างเร็วและตัวคุณเองก็ในช่วงเดือนนี้นะมีตัวเลือกเยอะนะครับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้รับความรักจากคนนู้นคนนี้เต็มๆเลยมันก็เลยออกจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะ พราวในตัวเองอยู่สักนิดหนึ่งในเวลานี้สำหรับคนที่มีคนคุยมากกว่าหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับคราวนี้ เรามาดูกันว่าแล้วฝั่งคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับร่วมกันกับคุณเขาเป็นยังไงนะ เขาเครียดนะเพราะบางทีเขาก็รู้ว่าคุณไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวเขาพยายามหาวิธีติดต่อสื่อสารกับคุณตลอดเวลาแต่ถ้ามันไม่สำเร็จเขาก็ ยอมพร้อมใจนะครับที่จะตัดจบเพราะเขารู้สึกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินต่อไปโดยที่มันเหนื่อยมากๆนะครับ เขาเอาคุณเป็นความหวังเป็นกำลังใจไม่ได้นะเขาก็พร้อมที่จะตัดคุณเพื่อกลับไปเป็นคนโสดเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณชาวราศีพิจิกนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะครับท่านใดที่เพิ่งผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรก คลิปนี้ค่อนข้างดูกระชับนิดนึงนะ ท่านท่านใดที่เพิ่งผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับผมฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยท่านใดยังไม่ได้กดกระดิ่งรบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้ ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ติดต่อนะครับพร้อมแพ็กเกจรายละเอียดการดูดวงนะครับไว้ในช่องคำบรรยายเรียบร้อยแล้วหรือบริเวณมุมจอช่วงท้ายคลิปนี้ก็มี ไลน์ ไอ ดี ขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางทีในแพ็กเกจมันไม่มีรูปแบบอยากที่อยากดูก็ลองติดต่อทักทายมาถามผมก่อนก็ได้ว่าจะเลือกแบบไหนอะไรยังไงนะครับมีค่าครูเท่าไหร่ลองถามกันก่อนได้นะครับแล้วก็ถ้า เกิดว่านะครับท่านใดนะครับ ที่เพิ่งผ่านมาเจอกันนะครับผมฝากนะครับนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะในช่วงนี้ยอมรับเลยว่าชาวราศีพิจิกเป็นช่วงที่ค่อนข้างเสน่ห์แรงจริงๆนะครับถ้าจะยังไงก็แล้วแต่รบกวน save save ตัวกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าดูแล้วชาวราศีพิจิกจะค่อนข้างมีคนเข้ามาหาเยอะนะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีขอให้ชาวราศีพิจิกมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ